สวัสดีครับ อยู่ผมเท็ดดี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ Digimon World สาม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เมืองอสกะแล้วนะฮะ จะไปสู้กับแข่งการ์ดเดี๋ยวแข่งการ์ดกับผู้ถือครองการ์ดในตำนานทั้งสองคนในคลิปนี้นะ เราสองคนกันนะ มันมีห้าคนนะฮะ จะอยู่เซิร์ฟอสุกะหมดเลย แล้วก็จะอยู่บนดินทั้งหมดนะฮะ ตามเขตต่างๆนะ ก็ผมเคยสู้ไปแล้วคนหนึ่งนะ แต่ว่าจะไปสู้อีกแล้วกันนะ เพื่อความมันนะครับ คนแรกง่ายมากฮะ มาถึงออกขวาเลย ไป Wild Forest Entrance แล้วก็จะเจอผู้ชายคนหนึ่งครับเราก็จะเจอผู้ชายคนหนึ่งอ่า ถ้าเราเคยคุยกับเขาครั้งแรก เขาจะท้าเราสู้ดิจิมอนด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะแข่งการ์ดกับเรา แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ตอนช่วงแรกๆอ่ะ เขาจะใช้เด็กกระจอกมากเลยนะ เขาจะมาเก่งตอนหลังนะฮะ ฉันจะเป็นแชมป์คนต่อไป เพื่องั้นแล้วก็ฉันต้องชนะนายในการดวลให้ได้ ฉันน่ะไม่เหมือนคนอื่นหรอกนะ ไม่ยากครับ พวกบนดินไม่ยากไม่ยากเลเวลสิบเอง เคาะเด็กโหดไป ไปรังแกมันไป อ่ะ ไม่มีน้ำเงินเลย สบายใจ อ่า สายเขียวครับ สายเขียว Green Power มาเต็ม อ่า กระชากไปก่อนหนึ่ง มีอะไรให้ดึงบ้างครับ นี่ไง การ์ดใบนี้คือการ์ด legend ที่เราจะได้จากเขานะโกงมากนะ แต่ว่าไว้ใช้สำหรับสายเขียว บวกพลัง ห้าสิบ ให้กับดิจิมอนสีเขียวทั้งหมด เนี่ย ถ้าเขาลงมาแค่สามใบเนี่ย แล้วเขาก็ใช้ใบนี้ปุ๊บเนี่ย เลือดกับ เอช พี เขาก็จะขึ้นกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ อย่างโหดครับ อย่างโหด เหมือนว่าเขาใช้การ์ดโง่ๆอ่ะ หลอกเราลงแบบว่า เอ้ย ตัวกระจอกกระจอกลงอ่ะ สักพักบวก บวกเป็นแผงเลยนี่น่าสั่นเลยนะ เพราะถ้าเกิดเขาลงครบทุกใบก็คือบวกห้าหกสามสิบสามร้อยใช่ไหม บวกอย่างละสามร้อยนี่อย่างโกงเลยนะ เราเห็นนะว่านายมีชาร์จดีเทอร์มินอลเนี่ย แต่เราคงจะกระชากไม่ทันนะนะ เพราะฉะนั้นเราจะขอกระชากใบอื่นลงไปแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมต้องกระชากไอ้สายเขียวก่อน ไม่งั้นอันตรายครับ ไหนดูสิ นายเอาการ์ดอะไรขึ้นมา เขียวล้วนเลยว่ะ เว้ยถ้าเล่นนี้ไม่ดีนี่ผมแพ้เหมือนกันนะเนี่ย ถึงเลเวลเขาจะน้อยนะ เฮ้ย ทำไมการ์ดมันง่อยจังอะ ไป อย่างว่าแหละ ถ้าเมื่อกี้เขาลงตรงนี้ครบ ห้าใบ เนี่ย ถ้าเขาลงนี้ครบห้าใบปุ๊บ เขาเปิดไอออร่าเมื่อกี้มาปุ๊บเนี่ย สี่ใบเนี่ยว่ะ เขาเปิดออร่าเมื่อกี้มาปุ๊บเนี่ย จะบวก attack กับ เลือดอย่างละห้าสิบให้แต่ละตัวใช่ไหม ก็จะกลายเป็นสองร้อย พลังก็จะเป็นสองร้อยทันทีนะฮะ แม่งโคตรโกงเลย เฮ้ย แต่แลดูเล่นง่ายนะ แต่ว่าประเด็นคือการ์ดในตำนานเราใส่ได้แค่ใบเดียวปะ เรามีแค่ใบเดียวอ่ะ ไม่งั้นเราขึ้นมือได้ไม่หมดอ่ะ ไม่งั้นมันโกงมากเลยนะ คือโอกาสเจอนี่ต้องหาการ์ดช่วยดึงขึ้นมา เติมเขียวอีกแล้ว อ้าว จั่วครับ รอ อ๋อ อ๋อ มันลดเรานี่หว่า แต่ตู้ไม่มีเขียวเฟ้ย ขอดูการ์ดในเด็กหน่อยครับ เนี่ยเขายังใส่ได้หลายใบเลยอะ หรือว่ามันมีวิธีที่จะทำให้ เราหาการ์ดพวกนี้ได้หลายใบวะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ หรือเราต้องชนะพวกนี้เรื่อยๆ แล้วก็มาเปิดซองหาไม่รู้ เพราะว่า พวกนี้เขาจะ drop ซองให้เราด้วยนะฮะ ถ้าเราชนะนะ โห แต่มันมีตั้งสี่ใบบ้าวะ หมด อ่ะ หมดละ กระชากมันจะหมดเลย แล้วก็ ผมขอดูการ์ดบนมือหน่อยครับ เฮ้ย เราโยนโยนเนี่ย เราโยนโยนเนี่ย เราเอาอันนี้มา Control Part สายฮาต้องเล่นแบบนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเกมมันง่ายไป แหม ตัวไม่เก่งครับ แต่อะไรอยู่บนมืออ่ะ อันแน่ ใช้เลย ให้ เขียว รู้เลย เอาอะไรใบไหนมา เอ็งกะจะเติมพลังใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นล่ะก็ อ่า ตัวไหนพลังเยอะ เดซิมอนไป อ่า เติมมาแล้วหนึ่ง อ่า ขอ ระเบิดทิ้งหนึ่งครับผม ป่ง เฮ้ย พลังยังขึ้น การ์ดใบนั้นน่ะ ฉันขอนะ เงียบเงียบขอบคุณครับ เดี๋ยวเกมไม่สนุก ไป เรียบร้อย สบายสบาย เนี่ยเขาให้ drop drop booster มาด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่า เพราะมันเป็น booster ธรรมดาเราหาได้จากการ์ดมอนนะฮะ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเรา ตีเขาจน drop rare booster มันจะ drop rare booster ให้เราหรือเปล่าดีกว่า แล้วถ้า rare booster เปิดมีโอกาสได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ฉันไม่เคยเจอคนที่เก่งอย่างนายมาก่อนเลย อ่า นายเป็นแชมป์ไม่ได้นะ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ถ้าเกิดเราสู้กับเขาครั้งแรกเขาก็จะให้การ์ดเรามานะ จริงๆผมมีแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้เล่นสีเขียว เอาละ แล้วก็เราก็มาลงรูนี้กันเลย เราจะไปหาเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ป่ะ ไม่ต้องเรียกเทรนเนอร์เดี๋ยวต้องเป็น นักนักเล่นการ์ดอีกคนหนึ่งแล้วกันนะ อ่า เขาจะอยู่ที่ Kicking Forest ครับ ผมมาทางนี้เร็วกว่า เร็วกว่าวิ่งข้างบนนะ มาถึงมุดอุโมงค์เลย มุดอุโมงค์นี้ ไปไม่ยากครับ แต่มอนเก่งนิดนึงนะ ถ้าเดินข้างบนมอนก็จะกระจอกหน่อยแต่ไกลฮะ เพราะว่า Kicking Forest ก็คือ map ขวาสุด ตอนนี้เราอยู่ map เริ่มต้นเนาะ ซ้ายเกือบสุดของเขตนี้ แต่ว่า เราต้องไป map ขวาสุดอะ ไม่สุดแล้วกัน ไม่สุดแล้วกัน สุดเป็น Tyranno Valley เนาะ ไม่หลงครับ ไม่หลง ชิวๆครับ เดินลงไปเรื่อยๆ เดินลงแล้วชิดขวา หาทางออกขวาให้ได้ มันก็มีอยู่ทางเดียวฮะ ทางบังคับ ไม่ต้องกลัวหรือหลง ชิดขวาไว้ เออ เมื่อกี้ลืมคุยกับวีมอนเลยวะ เอ้ย มีวีมอนอีกตัวหนึ่ง ถ้าลงไปทางใต้จะไปที่วินไพรีนะ ครับผม ขอบคุณครับ ผมก็กำลังจะไปที่นั่นแหละ เอาละ เราก็จะมาโผล่ ที่วินไพรีครับ จะอยู่หน้าเมือง เมืองอะไรวะ เซริว เออ เมืองเซริวเลย เร็วกว่าวิ่งข้างบนเยอะฮะ แล้วก็ ออกขวาไป Kicking Forest เลยนะ ไปเลย เสร็จปุ๊บ นักเล่นการ์ดคนต่อไปเขาจะซ่อนอยู่ในป่าลึก เดี๋ยวนะ ขวานี่ มันจะมีซอก ซอก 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 ซอกไหนวะ ซอกนี้ ซอกนี้ เจอมนต์ดำว่ะ ลบ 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 นี่เจอแล้ว คุณบ๊อบ คุณบ๊อบ มันก็เป็น tamer นะ คุณบ๊อบ เออ ไอ้เมื่อกี้มันชื่ออะไรวะ ผมลืม ผมลืมอ่านเลยคนแรก ต่อสู้อย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันเคยคิดเรื่องนี้มาสักพักนะ แต่ว่าก็ยังหาคำตอบไม่เจออ่ะ เดี๋ยวจะให้มอไซค์ไปก่อน สิ่งกันใหญ่ อ่า ฉันคิดว่าการต่อสู้กับเธอเป็นการเป็นคำตอบที่ดีนะ มาดวลกันหน่อยกับลุงคนนี้ อ้าว ผมยังไม่เคยสู้ ไม่เคยสู้กับลุงคนนี้มาก่อนเว้ย เฮ้ย โคเอลามอน ผมน่าจะสู้กับเขาได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้มาสู้นะ ผมเลือกจะเดินผ่านไปเลยมากกว่า เนี่ย ตีพันสองก็ร่วงนะฮะ ดิจิมอนที่ใช้เป็นแค่ระดับขั้นสองนะ ระดับล่างแชมเปี้ยน โทษทีนะครับลุง พอดีไม่ได้มาสู้ดิจิมอนอ่ะ จะมาสู้การ์ดอ่ะ แอร์ดรามอนเว้ยเฮ้ย ลงมา เฮ้ย ไม่ตาย แปดร้อยเอง ไอ้ ไม่เข้าหรอกเฟ้ย เรียบร้อย เอาเสียงหาย โอเค แล้วก็ เฮ้ย ให้ตั้งเจ็ดร้อยเนี่ย ท้าดุงลวง ท้าลุงดวลการ์ดต่อ อื้อหือ หมาข้างบ้านหอน ถ้าเสียงเข้าขออภัยด้วยนะครับ การ์ด battle ล่ะเป็นไงล่ะ ฉันอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างก็ได้ <laughs> ลุง ลุงไม่เข้าใจชีวิตหรือไม่เข้าใจการต่อสู้วะเนี่ย เวอร์เทอร์เรน เฮ้ย เลเวลสิบหกไง เฮ้ย เริ่มหลังตลอดเลย ก็ดีเหมือนกัน ผมอยากรู้เขาใช้การ์ดอะไร เฮ้ย น้ำว่ะ แย่ละ เขามี freeze bug ไหมอ่ะ เฮ้ย เองจะมาลดน้ำแต่หรือลุง ลุง ลุงลดน้ำผมไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่มี ชาร์จ Determinant อีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ลุงมี Control Pass ว่ะ ชิบหายละ อืม แต่ดิจิมอนเขาไม่เก่ง ผมต้องห้ามให้เขาดึงดิจิมอนผมไป อืม โอ้โห เฮ้ย แต่ผมไม่มีดิจิมอนดี แย่ละ ต้องลุ้น ชิบหายละ เดี๋ยวนะ ผมไปไงวะเนี่ย การ์ดบนมือเหี้ยมากอะ คือตอนนี้ผมใช้อะไรไม่ได้แล้วอะ คือมันเสมอไม่ได้ฮะ ตานี้นี่จ่อประตูแพ้แล้วนะเนี่ย เอ้ยไงดีวะ เพราะว่าผม ถ้าผมดึงดิจิมอนเข้ามาผมโดน Control Pass แน่นอน ยังไงผมก็โดน Control Pass คืนนะฮะ อืม ยากนะเนี่ย บนมือหนึ่งใบของลุงเป็น Control Pass ครับ แล้ว ผมต้องใช้การ์ดบนมือให้หมดว่ะ ลุ้นเทวดาสาธุตอนจังหวะเนี้ย มา อ่ะ ลุงเอาคืน แต่มันก็เสี่ยงนะ พูดถึงอะ ลุ้น draw แต่ผมก็ลงมอนไม่ได้แล้วนี่หว่า อืม ไม่มีอะไรให้ใช้เลยครับ บนมือบนมือแย่มากเลยอะ ลดปริมาณการ์ดไปก่อนแล้วกันนะ เอามาเติมกล่องดำฮะ โอ้การ์ดบนมือแย่จริง ขอจั่วอีกหนึ่งแล้วกันนะลุงนะ โอ้โห Control Pass มาตอนนี้ แย่เลย ถ้ามาก่อนนี่ผมจะได้ดึงกลับได้ เอื้อ แพ้อัตโนมัติ เนี่ยที่ผมเพิ่งพูดพูดไปในคลิปที่แล้วอะ Chrono Balance มาสองใบทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้ย นี่รถฟ้าจังเลยลุง เฮ้ย มีฟีดบัคชนด้วย จั่วสองครับ อ้าวโห ไหละโมบจั่วการ์ดสองใบ คนละเกม มาไม่หยุดเลยวะทีนี้ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ลุงจะเล่นอะไรอ่ะ ฮะ แล้ว Legend Card ลุงเป็นไรอ่ะ โอ้โห หูเกือบแตก นี่ผมอัดตอนเที่ยงคืนนะเนี่ย ใครมาซิ่งมอไซค์ตอนเที่ยงคืนวะเนี่ย การ์ด Legend ลุงเป็นอะไรไม่รู้ครับ ผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันทำอะไรได้นะ อ๋อสับการ์ดบนมือมาทำไมไทยตานี้วะมันไม่ควรมานะจริงๆเดี๋ยวก่อน เรายังไม่จบกับ Control Pass ฮะ จริงๆก็ชนะแล้วแหละ แต่ผมอยากได้เฉย ผมรู้ว่าลุงหมดแล้ว ขอตัวหนึ่งครับ แคนนอนดามอนมา ชึบชึบ อ้าว จริงๆผมไม่ควรใช้ไอ้คลิปไอ้ไม่ควรใช้ไอ้นี่นะไอ้คลิปอันดูนะ เพราะว่ามันจะทำให้การ์ดลุงกลับขึ้นมือฮะแล้วตาต่อไปเขาอาจจะจั่วได้ซาคุยามอนอีกเพราะงั้นทำให้ลงสุสานไปเลย อุ้ยสามตาว่ะเดี๋ยวเกมไม่มันนะฮะ จะไหวหรือเปล่าว่าตาเนี้ย มาลุ้น ชนโอเค น่าจะหมดแล้วนะของลุงอะ เหลือสี่ใบแล้วอะลุงเล่นการ์ดน้อยมากอะ แล้วผมก็เอานี้ขึ้นมา อ่า Equally Cycle อ่าแล้วผมก็ เฮ้ยเติมน้ำว่ะ แล้วก็เอาอีนี่กลับขึ้นมาใหม่ โชว์ แล้วก็ ขอดูนะครับ เฮ้ยนี่ไง อันนี้ใช่ไหมการ์ด Legend Tidal Wave อ่าทำให้การ์ดที่ไม่ใช่เป็นดิจิมอนสีฟ้าทั้งหมดกลับขึ้นมือโอ้โห ดูหมดสนามดิ แล้วมันมีลุงก็มี Eclipse Undo ด้วยอ่ะชิบหายละผมต้องลงมอนเพิ่มอีกตัวหนึ่งว่ะ เราต้องหาอ๋อผมมี Control Pass อยู่ได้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  สู้ได้สู้ได้ แต่ไหนๆก็ไหนๆฮะอยากเห็นใช้มันหน่อยเป็นไง ใช้ตอนนี้แม่งเลยยัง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  ใช้ก็แย่ละ อ่า แล้วเขาก็จะอันดูใส่ อ่า เพราะงั้นลุง ผมขอนะ ขอบคุณครับ ชนะแล้ว แต่อยากเห็นน่ะ อยากเห็นการทำงานของมันนะ แล้วก็ ไหนดูสิ ชุบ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  โอ้โห เอาการ์ดกลับเข้า deck ก่อนด้วยนะ เป็น combo ที่ยังสุดติ่งมาก โอ้โห ใช้การ์ด deck เพียบเลยเนี่ย โอเค อืม มันใช้ประมาณนี้เนาะ ชนะครับ ฟู่ ฮู้ แอบเกรงนิดนึง ถ้าเมื่อกี้ไม่มีดึงกระชากลงมานี่ ผมโดนลุง Tidal Wave ทีดิจิมอนผมหายหมดอะ อืม นายอาจจะหาคำตอบได้แล้วนะ งั้นเอาดิ Tidal Wave ไป แล้วก็ อ่า คอย คอยดูการต่อสู้จนถึงที่สุดไว้ ขอบคุณครับ เอาละ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป save ไปที่ ซูซาคุนะ ก็จะตัดคลิปไว้ที่ซูซาคุเลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะต้องไปลุยอีกสองที่ตรงใกล้ๆเมืองซูซาคุที่หนึ่ง แล้วก็ อีกที่หนึ่งน่าจะเป็นเขตทะเลทรายนะ อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ รู้สึกจะอยู่ที่มิราทาวเวอร์ แล้วก็เราจะกลับไปที่บูธ อ่า ไม่ใช่บูธมอนเทนสิ กลับไปที่ไอ คูลอนไมอีกครั้งหนึ่งนะ เหมืองคูลอนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ น่าจะใกล้หมดแล้วฮะ เรื่อยเปื่อย เอาละ เราไปซูซาคุเราก็ลงรูนี้ไปเลย สบายๆครับ รูนี้เป็นรูที่เหมาะแก่การไปเล่นการ์ดมาก ลงทีเดียวได้สองใบ สามใบเลยด้วยซ้ำ เข้านี่ไป ไม่สู้ไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เรามาจากทางขวาเนาะ เราออกซ้ายครับ ซ้ายเลย พอซ้ายปุ๊บก็ลงเลยทีนี้ หาทางลงฮะ เอ้ย อากุมอนหวัดดี อุโมงค์นี้ไปสู่อสุกะเขตกลาง ถ้าไปทางตะวันตก แล้วตะวันออกวัด อ๋ออ๋ออ๋อ ตะวันตกเขาน่าจะหมายถึงทางเมืองหน้าเมืองอสุกะฮะ แล้วก็ตะวันออกก็คือตรงรูที่ลงมาเมื่อกี้ ก็คือตรงหน้า หน้าเมืองเซริว ขึ้นไปตรงนี้จะเป็นอีเทอร์จังเกิลนะ อ่า ใช้อุโมงค์ปาร์คเคฟ จะขึ้นไปทางเหนือได้ อ๋อ ใบ้ไว้ให้ด้วย อุโมงค์ปาร์คเคฟก็คือน่าจะหมายถึงตรงที่เราใช้ขึ้นไปบูทเมลเทนทุกทีอ่ะ เอาละ โผล่นี้แล้ว เจอมอนดักหน้า ไปแล้วจ้า ไม่สู้จ้า เราก็จะเข้าเมืองซุซาคุกันเลย เราก็จะมาโผล่หน้าเมือง อ่า ที่ฟินิกเบย์ แล้วเราก็แค่ ติ้งตอง ก็ถึงแล้วนะครับ เมืองซุซาคุ เอาละ ขอไปเซฟแล้วก็ตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาละ คลิปนี้ก็เกือบจะได้ลุ้นนิดหนึ่งนะฮะ มันๆกันไป โอเค งั้นก็คลิปนี้ ผมก็ขอตัดไปเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วก็คลิปหน้าเราก็จะไปล่าการ์ดอีกสองใบในสองเขต ซึ่งคงต้องใช้เวลาเดินทางกันนิดหน่อยนะ คลิปหน้าค่อนข้างจะไกล ก็ขอพักไปเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมเท็ดดี้แล้วก็ Digimon World สาม ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ